สวัสดีครับ รถสวยเข้าใหม่นะครับ อัลติส สองคันนี้จัดมาให้พระคู่เลย สีดำกับสีดำเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ เป็นตัวนะครับทางซ้าย หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สิบเก้า นะครับ ไมล์น้อยๆ สภาพดีๆนะครับ บอกเลยว่ารถสวยน่าคู่น่าใช้ทั้งคู่นะครับ ทางขวาเป็นโฉม All New แต่ว่าเป็นตัว หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะครับ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับได้รถสวยสภาพดีสภาพเดิมไปใช้นะครับ ทั้งซ้ายและขวาสภาพดีทั้งคู่ สวยทั้งคู่ น่าใช้ทั้งคู่นะครับ ใครสนใจคันไหนนะครับ แอดไลน์ดีทักมาได้เลยนะครับ สภาพสวยทั้งคู่นะครับ หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดแปด นะครับ เรียกว่าได้สองโฉมไปใช้คุ้มๆนะครับ งบเบาๆผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน เลือกคันนี้ ถ้าประมาณ แปดพันห้าร้อย เลือกคันนี้นะครับ ราคาห่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาท ทางซ้าย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า ทางขวาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สวยน่าใช้เลยนะครับ มาดูกันนะครับ ทางซ้ายนะครับจะเป็นตัว Minor Change นะครับ จะได้ในเรื่องของรูปลักษณ์โฉมหน้าโฉมตาแบบสปอร์ตแบบใหม่ Minor Change แบบนี้ ไฟหน้า multi reflector มีไฟ daytime ให้ครบ กระจังหน้าโครเมียม สอง ชั้นนะครับ สีดำสวยเดิมเงางาม แม็กแท้แม็กเดิมโรงงานสีเทาดำแบบนี้นะครับ รถสวยน่าใช้นะครับ ส่วนทางขวาเป็นโฉม All New นะครับ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างที่มีจุดศูนย์ถ่วง ที เอ็น จี เอ มาให้ ตัวนี้เป็นตัวโฉมสปอร์ตนะครับ โฉมสปอร์ตไฮบริดนะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แม็กจะเป็นแม็กอัลลอยนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำนะครับ สวยเลย เรียกบอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆ ประหยัดน้ำมันคันนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ คันนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลลิตรนะครับ การประหยัดต่างกันนะครับ งบก็ต่างกันนิดนึงนะครับ เรียกว่าถ้าลูกค้าพร้อมใช้ตามงบนะ คันนี้รายได้สักประมาณ อ่า ประมาณสัก หมื่นหก หมื่นเจ็ด คันนี้ออกได้นะครับ ถ้าคันนี้นะครับต้อง หมื่นแปด หมื่นเก้า ขึ้นไปออกได้นะครับ ฟรีดาวน์ได้ทั้งคู่เลยนะครับ สวยๆหล่อๆดำๆนะบอกเลยว่าสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงอ่ะบอกก่อนมาตรมาตรฐานของเป้นะ รถเดิมสภาพดีไม่มีย้อม ไม่มีตัดต่อเล่ม ไม่ชำรุดสูญหาย ไม่มีกับไมค์กอไม้ไม้เดิมไม้แท้ และที่สำคัญนะครับ รถไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ เครื่องไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ถ้าเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ บอกก่อนเลยนะครับ รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ คันนี้นะครับ สีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมนะครับ แม็กแท้แม็กเดิมโรงงานยางดันลอปนะครับ ยางสีทูแม็ก two-tone แบบนี้นะครับล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับ สีสันผิวพรรณรถเหลี่ยมสังคมชัดเจนนะครับ กระจกเนี่ยมีฟิล์มติดมาให้ครบแล้ว กรองแสงได้อย่างดี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยเดิมเงางามบอกเลยว่าสภาพหล่อนางฟ้าเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แม็กเดิมๆขอบ สิบหก นะครับ แม็กใหม่ยางปี ยี่สิบสอง นะครับ ตัวเครื่องเป็น Dual วี วี ที ไอ โลโก้ตรงกลางเนาะโลโก้อยู่ด้านข้างนะครับ กระจกของเดิมนะครับของเดิมนะครับ หูจับเป็นตัวสปอร์ตโครเมียมแบบนี้ เปิดดูโครงสร้างเดิมๆนะครับ เสาบีเดิมนะครับนี่โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สีดำสวยเดิมเงางาม ด้านในเป็นสีเบจตัดกับสีดำนะครับ คอนโซลดีคอนโซลดีไซน์สวยน่าใช้นะครับ เบรกมือ manual เกียร์เป็นแบบ Second Shift นะครับแอร์แบ็กมีให้ถึง เจ็ด ใบนะครับ ถึง เจ็ด ใบเลยนะครับเม็ดอาร์คสปอตเดิมๆ ชัดๆ แบบนี้ทุกจุดทุกอณูนะครับ ใครได้ไปบอกเลยคุ้มๆนะครับคันนี้สนใจติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เบาะด้านหลังกว้างโปร่งนั่งสบายแบบนี้นะครับ มีจุดยึด car seat ให้ครบ มี fast charge ให้นะครับแล้วจะบอกด้วยว่าจุดต่างนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่แค่โฉมอย่างเดียว ด้านในก็ต่างนะครับ ด้านท้ายเดิมๆ สภาพเดิมนะครับ ดูเลย หนึ่งจุดหก ตัว G ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับ และที่สำคัญนะครับ ที่เก็บสัมภาระโคตรกว้างนะครับ สี่ร้อยหกสิบห้า ลิตร แบบนี้เข้าไปนอนได้ สอง คนเลยนะครับ ตัวถังโครงสร้างสภาพเดิมซีลเดิมดูได้เลยนะครับ ตัวเช็คให้ละเอียดทุกจุดนะครับเหมือนลูกค้ามารับชมเองที่บริษัทนะครับเม็ดอาร์คสปอตเดิมๆแบบนี้นะครับนี่เดิมๆหัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขซีลเดิมแท้นะครับ ใครสนใจ add ไลน์มาทักมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ รถสวยสภาพดีแบบนี้ไม่ใหญ่พลาดกันแอร์แบ็กไปให้ถึง เจ็ด ใบนะครับ smart entry ก็มีให้ครบๆนะครับ ออปชั่นเรียกว่ามาให้ครบเครื่องเลย คันนี้ผมบอกเลยว่าไมล์น้อยมากไมล์แค่ แปดหมื่นสามพัน โลนะครับ ไมล์ แปดหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่าสวยน่าใช้นะครับแอร์แบ็กมีให้ครบนะครับ push start ได้มาครบกระจกปรับไฟฟ้าและที่สำคัญนะ ผมบอกเลยว่าป้ายประวัติศูนย์ยังอยู่แบบนี้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เข้ามาไปที่ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ รถเครื่องแน่นเครื่องฟิตบอกเลยนะครับ ได้ push start มาด้วยแอร์แบ็กก็เจ็ดใบครบรอบคันแบบนี้ รถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้ ไมล์เดิมไมล์แท้ไม่ใหญ่พลาดกันนะครับ ไมล์แปดหมื่น ไม่ควรพลาดนะครับ ไมล์แปดหมื่นเท่านั้นนะครับคันนี้อ่ะไปดูกันต่อนะครับ ไปดูกันต่ออีกหนึ่งคันเป็นตัวไฮบริดนะครับ ตัวไฮบริดตัว Entry คันนี้ ไฟฟ้าไม่พอน้ำมันมีพร้อมนะครับคันนี้สวยเดิมราคาแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ปกติไปอยู่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้ได้ราคาถูกนะครับ ได้ราคาถูกนะ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ สีดำสภาพเดิมรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆดูนะครับ รถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยสภาพเดิมสภาพสวยเงางามนะครับ สีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมเนียนกริบนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบๆคันนี้นะครับผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน นะครับ ฟรีดาวน์ได้ทั้งคู่เลยสวยๆแบบนี้ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวตัวรถนะครับ กระจกไฟฟ้ามีให้พร้อมคำว่าไฮบริดบอกอยู่แล้วแล้วขับไปชาร์จไปนะครับ ไม่ต้องแบบว่าไปนั่งจอดชาร์จไม่ต้องครับ ขับไปชาร์จไปแบบนี้แบตเตอรี่มีรับประกันเนาะแล้วบอกแล้วใช้เป็นสิบปีนะครับ เปลี่ยนแบตทีก็ง่ายๆครับ เปลี่ยนเป็นเซลล์นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนทั้งแผงนะครับ ถูกๆนะครับ แบตเตอรี่เข้าสู่เข้าอู่ได้เลยนะครับ เปลี่ยนเป็นเซลล์เท่านั้นนะครับ เปลี่ยนง่ายใช้ง่ายนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็บอกเลยว่ากระจกเดิมแท้นะครับ ของเดิมนะครับนี่ของเดิม ภาษีพรบหมดปีหน้าไม่มีขาดนะครับ หูจับนะครับ เป็นตัวเส้นสปอร์ตโครเมียมแบบนี้ สวยลงตัวน่าใช้นะครับ แม็กของเดิมนะครับ เป็นแม็กอลลอยแบบนี้เลยนะครับอ่าแม็กอลลอยโรเบก เอ บี เอส นะครับ ส่วนตัวยางนะนี่เลยสภาพใหม่คลิปยางปี ยี่สิบสาม เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ยางปี ยี่สิบสาม กรอบนะครับนี่เห็นไหมจะมีเส้นเส้นโครเมียมแบบนี้ ถ้าเป็นตัว new ไอตัวอ่า minor change จะไม่มีให้เห็นไหมนี่คือต่างเลยนะครับ แล้วดูด้านในนะครับ เป็นโทนสีดำทั้งหมดนะ ได้เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ขอดูเอกสารนิดนึงมีไหม นะครับ ปีเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับรถปีสิบเก้านะครับนี่ปีสิบเก้าเดือนพฤศจิกายนนะรถปลายปีนะครับรถปลายปีนะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสีดำตัว Entry นะครับ เกียร์ออโต้เป็นไฟฟ้าป้ายประวัติศูนย์ยังอยู่ครบๆนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับสภาพสวยสภาพเดิมเบาะด้านหลังเป็นเบาะแบบสปอร์ตแล้วนะครับนั่งได้สามคนเอนเอนพิงได้สามสิบองศาแอร์ด้านหลังมีให้สองจุดนะครับสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับและดูโครงสร้างนะเป้บอกเลยว่าเป้กล้าให้ดูทุกจุดเพราะอะไรครับรถเป้เดิมอยู่แล้วนะครับเป็นอาร์คเดิมเห็นไหมครับไม่มีปลอมไม่มีทำไม่มีชนนะครับถ้าเจอนะผมบอกเลยรับซื้อคืนในจำนวนนะครับเดี๋ยวจ่ายเงินให้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับนี่มีเซ็นเซอร์ถอยให้นะ parking sonar สองจุดนะครับ แล้วก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Lighting สภาพสวยมากนะครับเปิดดูด้านในนะครับ ฝาท้ายเปิดได้แบบไฟฟ้าเนาะเปิดดูด้านในโคตรกว้างสี่ร้อยกว่าลิตรนะครับเก็บภาชนะสิ่งของได้เยอะมากตะเข็บแม่น้ำรอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมซีลเดิมนะครับนี่เดิมๆแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานกันคุ้มๆนะครับคุ้มๆเลยนะครับนี่สภาพเดิม นะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับใช้งานกันคุ้มๆไปเลยนะครับสนใจนะครับติดต่อมาได้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับตัวถังซีลต่างๆนี่เดิมๆแบบนี้นะครับเดิมนะครับเอาไปใช้งานกันคุ้มๆนะครับคุ้มๆเลยคันนี้ ไปดูด้านในกันต่อนะครับบอกเลยว่ารถสวยมากสภาพใหม่กริปนะครับให้ดูอีกจุดหนึ่งนะเผื่อจะไม่เคลียร์ใช่ไหมเผื่อแบบเฮ้ยจริงเปล่านี่ให้ดูเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนี่ต้องเดิมจริงนะครับนี่เห็นไหมเม็ดอาร์สปอตนี่ครับอ่าสนใจจริงๆนะโทรมาเลยผมชอบคนจริงนะครับไม่ต้องมาเม้นเขียนอะไรไม่ต้องนะครับโทรมาเลยนะครับในเฟซในอ่า YouTube มันมันตอบกันไม่ได้นะครับพี่โทรมาหาผมเลยหรือ add ไลน์มาเท่านั้นนะครับมันคุยกันไม่ได้นะครับไม่ใช่เม้นไม่ต้องเม้นนะครับโทรมาเลยถ้าถ้าสนใจจริงๆนะครับไม่ต้องเม้นถามโทรมานะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับชอบคนจริงนะครับชอบคนจริงนะครับสนใจจริงก็โทรมาเลยนะครับได้ข้อมูลฉับไวได้ข้อมูลถูกต้องนะครับไม่ต้องไปรอกันนะครับเม็ดอาร์สปอตต้องเดิมแท้นี่ครับแบบนี้อ่ะสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ป้ายประวัติศูนย์ยังอยู่ครบๆนะครับนี่ค่าข้องต่อไปนะครับก็ หนึ่งแสน กับอีก ห้าหมื่น โลนะครับตอนนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน โลนะครับตัว Entry ตัว Entry นะครับเป็นตัวไฮบริดไฟฟ้ากึ่งน้ำมันเนาะส่วนออปชั่นนะครับต่างๆที่ได้มาได้นะครับต่างจากตัวเดิมก็คือจะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าปุ่มเบรกโฮมีให้นะครับแล้วก็มีโหมดให้นะครับเป็นโหมด อี วี หรือว่าเป็นโหมด น้ำมันล้วนก็ได้อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนิดหนึ่งนะครับสตาร์ทให้ดูนะครับ push start ได้มาครบๆนะครับ อ่ะสตาร์ทแล้วตอนนี้นะครับระบบทำงานด้วยแบตเตอรี่นะครับ บลูทูธมีให้ครบๆนะครับแอร์เป็นออโต้นะครับ แล้วก็โหมดเนี่ยมีให้ครบเลย อี วี ได้โหมดมีครบแบบนี้นะครับสภาพสวยเดิมไมล์แสนสี่เองนะครับคุ้มมากบอกเลยว่าคุ้มมากๆแบบนี้ไม่อยากพลาดการไมล์แสนสี่ประวัติศูนย์แท้นะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับคันนี้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ราคาถูกไหมบอกเลยราคาถูกนะครับปกติถ้า ห้าแสนหนึ่งหมื่น เนี่ยจะต้องอยู่ในตัวที่เป็นตัว หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด ธรรมดาที่ไม่ใช่ไฮบริดนะครับอ่ะ มาดูกันต่อนะครับ ส่วนด้านหน้าเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ทั้งสภาพเนี่ยคือเข้าใหม่ทั้งคู่เลยนะครับ สีดำทั้งคู่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Minor Change ปี สิบเก้า นะครับ สังเกตนะที่เป้เคยสอนดูแนะนำดูนะครับ ซีลเดิมสภาพเดิมเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็หัวกะโหลกซ้ายขวาสีเดิมงามสีเดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีชนนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝานะครับน็อตฝานี่ต้องเดิมแบบนี้นี่เดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนี่ครับเดิมเดิมขาหน้า สาม อาร์ สาม แอล อยู่ครบนะครับนี่สภาพสวยสภาพเดิมนะครับก้าน้ำมันนะครับดูเลยสองขีดปกตินะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่อีกหนึ่งรอบด้วยอันนี้ยังใสอยู่นะ แต่ว่าอย่าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับขาหน้าเดิมหมอนามของเดิมของแท้หัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับแบตเตอรี่ยังใหม่กริบนะครับหัวโหลกซ้ายขวาเดิมนะครับเดิมเดิมเดิมซีลเดิมนะครับคันนี้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน มาดูต่อตัวโฉม All New ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry นะครับไฟฟ้ากึ่งน้ำมัน สอง ระบบนะครับ เครื่องนะครับเดิมๆแน่นๆนะครับ คอยหัวทงหัวเทียนต่างๆทำงานปกตินะครับรางนงรางน้ำมันต่างๆทำงานปกติทุกอย่างนะครับรถไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับรถงานประวัติศูนย์แท้ไม่เดิมไม่แท้นะครับคันหน้าเดิมหัวน็อตเดิมเดิมดูเลยนะครับนี่เห็นไหมนี่ หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ อยู่ครบนะครับหัวโหลกซ้ายขวาเดิม นะครับฝาเดิมซีลก็เดิมนี่ครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบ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 ครบนะครับนี่บอกเลยนะครับตามมาตรฐาน คิว ซี แล้วนะครับคันนี้บอกเลยว่าซื้อได้ ห้าแสนหนึ่งหมื่น นะครับซื้อสดได้จ่ายไปได้ฟรีดาวน์ได้นะครับทำสัญญาได้ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดนะครับย้ำเลยนะออกง่ายอนุมัติไวนะครับหารถใช้ก่อนปีใหม่สักคันรถสวยๆสภาพเดิมๆดีๆไม่มีย้อมติดต่อหาไปได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับอัลติสนะครับทั้งสองคันนี้นะผมบอกเลยว่าถ้านะครับซื้อกับเรานะวันนี้โปรแถมให้น้ำมันเต็มถังไปเลยนะครับแล้วก็บริการฉุกเฉินฟรีหนึ่งปีนะครับแถมไปให้ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าดอกเบี้ยนะครับจะสิ้นปีนี้แล้วจะสิ้นปีแล้วนะครับดอกเบี้ยที่เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับใกล้จะหมดโปรแล้วนะครับจะหมดแล้วนะครับดังนั้นนะครับใครนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วอยากได้โปรดอกเบี้ยพิเศษรีบทักรีบโทรมานะครับไม่งั้นก่อนปีใหม่นี้ดอกเบี้ยหมดนะไปไปเป็นปีหน้าเนี่ยดอกเบี้ยจะแพงขึ้นนะครับดังนั้นนะครับรีบทักโทรมาและโปรก็จะหมดด้วย สนใจก็โทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับฝากไว้ด้วยกับ Altis Hybrid หนึ่งคัน และก็ตัว Minor Change หนึ่งคันนะครับสองคันนี้ยังโสดยังว่างเพิ่งเข้ามานะครับประวัติดีเคตีฟรีดาวได้ทำยาได้ทั่วประเทศไทยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ